สวัสดีค่ะโค้ชมนเองค่ะ แล้ววันนี้มนอยู่กับสิ่งนี้ค่ะ มีหน้าพี่อ้ำทั้งสองกล่องเลยก็คือเพอร์ลีนแล้วก็ลินไลฟ์ค่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักในนาทีนี้แล้วนะคะสำหรับโปรตีนที่เป็นมีพี่อั้มพัชราภาอยู่หน้ากล่องนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวเพอร์ลีนตัวด้านล่างนะคะ ทุกคนดูนะคะ อันนี้อั้มพัชราภานะคะ อันนี้ก็พี่อั้มพัชราภานะคะโปรตีนเพอร์ลีนตัวล่างตัวนี้อ่ะเดี๋ยวมนต้องบอกก่อน ตัวนี้เป็นโปรตีนแบบชงนะคะ ตัวนี้เป็นโปรตีนแบบชง เป็นโปรตีนที่มาในรูปแบบ shake มีโปรตีนสูงถึง 20 กรัม กรดอะมิโนครบถ้วนนะคะสำหรับตัวโปรตีนแบบชง ซึ่งมีหลาก 3 รสชาติด้วยกัน ได้แก่ข้าวโพด โกโก้ และก็ชาไทยค่ะ ส่วนลินไลฟ์นะคะ เป็นโปรตีนในรูปแบบของเจลลี่ ซึ่งสามารถทำได้เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวของประเทศไทยเลยนะคะสำหรับโปรตีนที่มาในรูปแบบของเจลลี่ มีโปรตีนสูงถึง 13 กรัม ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์และไม่มีคอเลสเตอรอล มนต้องบอกว่ากินดีมากๆเลยค่ะสำหรับตัวลินไลฟ์นะคะ พี่อั้มพัชราภาอยู่หน้ากล่องนี้เลยอ่ะ มาทำความรู้จักกับโปรตีนทั้ง2ตัวนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมากกว่านี้กันค่ะอ่ะมาเลยค่ะ ขอสไลด์หน่อยค่ะ นี่ก็คือเพอร์ลีนแล้วก็ลินไลฟ์นะคะ ที่มีพี่อ้ำพี่เอนะคะ มารวมอยู่ในการทำโปรตีนนี้ขึ้นมาค่ะ จุดขายนะคะมนจะต้องบอกว่าโปรตีน pananchita นะคะ เป็นการรวมตัวกันของ3เจ้าแม่แห่งวงการเลยนะคะ ตลาดใหญ่มาก เพราะเป็นโปรตีนอาหารเสริมที่ทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะสำหรับตัวเพอร์ลีนกินได้ทุกเพศทุกวัย ได้ตั้งแต่เด็กผู้สูงอายุนะคะ คนวัยทำงานนะคะ คุณแม่ท้อง คุณแม่ให้นมบุตร หรือแม้กระทั่งคนป่วยก็ตามทานได้หมดเลยค่ะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวของประเทศไทยที่มีโปรตีนในรูปแบบของเจลลี่นะคะ โปรตีนของเราอย่างที่มนบอกในตอนต้นไลฟ์นะคะ ว่ามี2แบบด้วยกันก็คือโปรตีนเพอร์ลีนและโปรตีนลินไลฟ์นะคะ โปรตีนเพอร์ลีนก็คือ3กล่องด้านบนที่มีรสข้าวโพดรสโกโก้และก็รสชาไทยค่ะ ส่วนลินไลฟ์นะคะ ก็มี2รสชาติด้วยกันก็คือรสลิ้นจี่แล้วก็รสสตรอเบอรี่ค่ะ อ่ะเรามาเริ่มดูโปรตีนเพอร์ลีนกันก่อนนะคะ นี่เลยมี3รสชาติ นมข้าวโพดค่ะ กล่องสีเหลืองนะคะ ส่วนสีน้ำตาลนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มก็คือรสโกโก้ค่ะ และรสชาไทยที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ มี3รสชาติและทุกรสชาติอร่อยมาก ใครทานได้บ้างดูรูปเลยค่ะเด็กๆคุณน้องหนูนะคะที่อยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตนะคะทานได้เลยน้องวัยรุ่นก็ทานได้ค่ะเป็นการสร้างความเจริญเติบโตยิ่งกินโปรตีนยิ่งดีช่วยไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็คนวัยทำงานค่ะก็คือดีมากๆช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ด้วยคุณแม่ท้องคุณแม่ให้นมบุตรและผู้สูงอายุค่ะคนที่ดูแลหุ่นดูแลควบคุมน้ำหนักก็คือทานได้เลยนะคะคนที่ดูแลใส่ใจสุขภาพค่ะในทุกๆเพศทุกๆวัยสามารถทานตัวเพอร์ลีนได้หมดเลยค่ะ จุดขายของเพอร์ลีนนะคะจะต้องบอกว่า 0% fat เลยนะคะ 0% sugar นะคะ1กล่องมีทั้งหมด10ซองนะคะแล้วก็1ซองมีปริมาตร35 กรัมค่ะและมีโปรตีนสูงถึง20 กรัมเป็นโปรตีนจากพืช4ชนิดนะคะก็จะมีถั่วเหลืองถั่วลันเตาสีเหลืองนะคะแล้วก็มีข้าวแล้วก็ข้าวโอ๊ตค่ะมีวิตามินแร่ธาตุ9ชนิดผักผลไม้7สีนะคะมีกรดอะมิโน8ชนิดนะคะมีไฟเบอร์พรีไบโอติกที่ช่วยในระบบขับถ่ายโปรตีนสูงถึง20 กรัมให้พลังงานเพียงแค่120 แคลนะคะแล้วก็กินทดแทนมื้ออาหารได้อิ่มนานถึง 6-8 ชั่วโมงค่ะราคาปกติมนจะต้องบอกว่าราคาปกติ 1,190 บาทแต่วันนี้นะคะมนจะไม่ให้ราคานี้หรอกค่ะเดี๋ยวทุกคนเตรียมตัวทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดของมนนะคะเพื่อรับข้อเสนอและโปรดีๆเลยค่ะ ส่วนโปรตีนลินไลฟ์นะคะที่มีพี่อั้ม พัชราภาอยู่หน้ากล่องโอ้โหสวยมากพี่อั้มอะไรจะสวยขนาดนี้ฉันงงมากพี่อั้มสวยมากเลยเห็นแล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนหน้าเลย ใครทานได้บ้างค่ะมาดูค่ะมีส่วนเกิน นะคะไม่ firm คนออกกายคนอยาก lean ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อนะคะ จุดขายของลินไลฟ์มาดูกันเลยค่ะตัวนี้นะคะมี L-Carnitine 2ชนิดนะคะแล้วก็มีกรดอะมิโน20ชนิดเลยเป็นโปรตีนจากพืช3ชนิดนะคะถั่วเหลืองถั่วลันเตาสีเหลืองแล้วก็อัลมอนด์นะคะได้รางวัล FIR ด้วย มีโปรตีน13กรัมนะคะเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะคะแล้วก็จะได้ไม่ทานจุกจิกเพราะกินเป็นขนมได้เลยปกติกล่องละ890บาทแต่เดี๋ยวก่อนลูกค้าฟังมนให้ดีนะไม่ได้ขายราคา890บาทแน่นอนเพราะเราจะมีโปรกระชากใจโปรจุกๆที่คุณสามารถรับข้อเสนอดีๆได้จากคนที่แชร์ไลฟ์สดของมนนะคะ แตกต่างกันยังไงสำหรับตัวโปรตีนเพอร์ลีนและโปรตีนเจลลี่ลินไลฟ์จะต้องบอกว่า ทานได้ทั้งแบบร้อนและเย็นในตัวเพอร์ลีนนะคะให้โปรตีน20กรัมโปรตีนจากพืช4ชนิดให้พลังงาน120แคลมีกรดอะมิโน8ชนิดมีวิตามินแร่ธาตุและมีผักผลไม้นะคะส่วนโปรตีนเจลลี่ลินไลฟ์นะคะ1กล่องมี10ซองค่ะ35กรัมต่อซองนะคะมี2รสก็คือสตรอเบอรี่และลิ้นจี่นะคะแล้วก็ฉีกซองเคี้ยวทานได้เลยให้โปรตีนสูงถึง13กรัมมีโปรตีนจากพืช3ชนิดให้พลังงานเพียงแค่50แคลนะคะมีกรดอะมิโน20ชนิดมี L-Carnitine 2ชนิดและมีแอลกลูตาไทโอน หายใจทางไหนหายใจทางไหน สะดวกอร่อยนะคะสะดวกอร่อยมากๆเหมือนกินขนมเลยค่ะอ่ะมาดูโปรโมชั่นกันวันนี้ลูกค้าคะลูกค้าขาลูกค้าที่ฟังไลฟ์สดมนอยู่ตอนนี้นะคะรีบทักหาคนที่แชร์เลยนี่เลยค่ะลินไลท์ Super Sale ค่ะตอนนี้มีโปร3กล่องนะคะมีโปร3กล่อง 1,190 บาทตกกล่องเพียงละแค่300กว่าบาทเท่านั้นต้องบอกว่าถูกมากเลยค่ะโปรนี้มีแค่7วันเท่านั้นนะคะต้องบอกว่าถูกจริงๆใครพลาดโปรนี้นี่คือเสียใจเลยนะเสียดายแทนนะคะและมีโปรผสมนะคะเพอร์ลีนคู่กับลินไลฟ์นะคะพี่อ้ำจัดให้ค่ะได้โปรตีนเพอร์ลีน1กล่องแถมฟรีไปได้โปรตีนเจลลี่นะคะ2กล่องฟรีในราคา 1,190 บาททั้ง2โปรนะคะราคาเดียวกัน 1,190 บาทสามารถเลือกได้ว่าจะเอาลิ้นจี่ทั้งหมดเลยจะเอาลินไลฟ์ทั้งหมดเลย3กล่องหรือจะเอา1กล่องเป็นเพอร์ลีนก็ได้ค่ะ อ่ะมาดูเซ็ตโปรตีนลีนถึงใจนะคะลูกค้านี่เลย ตามภาพเลยได้โปรตีนแบบเพอร์ลีนทั้งหมด3กล่องนะคะและได้ลินไลฟ์ คละรสชาติได้4กล่องในราคา 3,560 บาทลูกค้าค่ะโปรนี้ถูกมากคุ้มค่ามากแต่ถ้าใครที่อยากเช็คกินโปรตีนแบบชงแบบถึงใจเอาจุกๆกันไปเลยค่ะมันมีโปรแบบ3กล่องและโปรแบบ6กล่องนะคะมนแนะนำโปรแบบ6กล่องสามารถคละรสชาติได้นะคะราคาเพียงแค่ 2,999 บาทเท่านั้นนะคะตอนนี้ราคานี้ถูกมากๆมนจะบอกว่าโปรคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ ลูกค้าอย่าลืมนะคะมนทานตัวนี้เป็นประจำทุกวันเลยค่ะอย่าโฟกัสที่น้ำหนักเพราะกล้ามเนื้อเนี่ยมันหนักกว่าไขมันนะคะเพราะฉะนั้นคนที่กินโปรตีนเป็นประจำจะไม่ได้น้ำหนักเบาหวิวแต่จะช่วยกระชับและช่วยให้ไม่มีส่วนเกินนะคะมนอยากจะบอกว่าอยากใส่เสื้อผ้าสวยๆเป๊ะปังเราจะต้องใส่ใจในเรื่องของการกินโปรตีนทุกวันค่ะและโปรตีนตัวนี้ตอบโจทย์ให้กับผู้ที่กินโปรตีนยากตัวนี้ทำมารสชาติอร่อยและให้คนที่กินโปรตีนได้ง่ายขึ้นรสชาติอร่อยทุกรสนะคะยิ่งโปรตีน ลินไลฟ์เจลลี่แล้วนะคะต้องบอกว่าโห อร่อยแบบยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยเอาเป็นว่ากลัวกินเยอะละกันเพราะว่าจะกินจนหยุดปากไม่ได้เลยมันอร่อยจริงๆค่ะและโปรที่มนให้เมื่อกี้ในไลฟ์สดนะคะสามารถทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดโค้ชมนเพื่อรับข้อเสนอและโปรดีๆได้เลยนะคะของแถมจุกๆแน่นอนค่ะ วันนี้มนฝากโปรไว้เท่านี้นะคะ และถ้าใครอยากเป็นตัวแทนก็ทักมาได้เลยคนที่แชร์ไลฟ์สดนี้เดี๋ยวจะพามาห้อง training ที่เจอมนเองค่ะวันนี้มนไปก่อนนะสวัสดีค่ะ บาย